เห็นไหมครับ สัญลักษณ์มงกุฎแล้วเขียนว่า Pro นะครับ กดลองเลยจึ๊บแล้วก็ remove เฮ้ย นี่ครับ ตัดเหลือตัดกระเป๋ามาด้วย <laughs> แต่ก็ดูรู้เรื่องอยู่ว่าเป็นตัดนะ ไอ้ตรงผมอาจจะขยุ้งขยุ้งหน่อยแต่ว่า
I was busy thinking.
สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับ วันนี้นะครับมาเล่น Canva Pro ให้ดูนะครับ Canva Pro คือ Canva เสียเงินนะครับ ถ้ายังไม่เสียเงินเราเรียก Canva เฉยๆนะครับ แต่ถ้าจ่ายตังค์แล้วรายเดือนแล้วนะครับ อยู่ที่100กว่าบาทเองทุกคน เพื่อนๆที่อยากจะลองเล่นผมแนะนำเลย Canva เนี่ยเจ๋งสุดแล้วตอนนี้แล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ100กว่าบาท แล้วก็ตัวที่เพิ่มมาเนี่ยแม่งเทพทั้งนั้นเลยนะครับ วันนี้เดี๋ยวลองเล่นเป็นตัวเอฟเฟกต์วิดีโอนะครับเขาเรียกว่า Background Remove ที่เป็นวิดีโอนะครับ ตัดพื้นหลังวิดีโอนะครับ เฮ้ย ไม่ธรรมดาว่ะ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าใช้ยังไงนะครับ แต่ก่อนอื่นเพื่อนๆต้องจ่ายตังค์ก่อนนะ ถ้าเพื่อนๆไม่จ่ายตังค์มันเล่นไม่ได้นะครับ มันเล่นไม่ได้นะ มันจะมีรูปมงกุฎนะครับ มงกุฎสีทองนะครับ แต่ถ้าเราจ่ายตังค์แล้วมันเล่นได้นะครับ รายเดือนผมจ่ายแล้ว เดี๋ยวเล่นให้ดู ก็เพื่อนๆเปิดนะครับ Canva มาเลยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้จ่ายตังค์แล้วอยากดูว่ามันเล่นยังไงก็เข้ามาดูได้เลยนะครับ เพื่อที่รอบหน้าเดี๋ยวจ่ายตังค์เนาะ มาดูกันนะครับ เปิดงานมานะครับ แล้วก็วิดีโอนะครับ นี่ตรงนี้วิดีโอนะครับ ผมก็เลื่อนลงมาเห็นไหมครับ นี่เลยอยู่ตรงนี้นะครับ Background Remover นะครับสำหรับวิดีโอที่ใช้ง่ายเพียงคลิกเดียวเนี่ย เห็นไหมครับ สัญลักษณ์มงกุฎแล้วเขียนว่า Pro นะครับ กดลองเลยจึ๊บ เดี๋ยวมาดูว่ามันขึ้นว่าอะไรก็เป็นหน้าป้ายยานะครับ มาที่หน้าวิดีโอเลยนะครับ หน้าวิดีโอเลยนะครับ นี่เป็นกระดาษเขาเรียกว่าอะไร ไม่ใช่กระดาษเด็เป็นตัวแผ่นงานอะตัวงานนะครับ นี่แล้วก็ตัวเพย์อยู่นี่ แล้วก็สามารถบวกกระดาษ ผมเรียกว่ากระดาษแล้วกันนะ หน้ากระดาษนะครับ เนี่ยก็บวกเพิ่มได้ เรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมนะครับ ลองเลือก template ที่เขามีอยู่ตรงนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวลองเล่นแบบ template ของเขาก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าได้ไหม เดี๋ยวหาอันที่แบบสวยๆก่อน ผมขอเลือกอันที่มีรูปคนแล้วกันนะ อันนี้สมมติรูปนี้ นี่ template นี้นะครับ ใช้ได้ไหม ใช้ได้ไหม ให้ play ตรงนี้ อ๋อ นะครับ แล้วนะครับ ไปที่เนี่ยผมจิ้มตรงนี้เลยนะ template เขาเนี่ยมันจะจิ้มวิดีโอได้นะครับ แล้วก็แยกส่วนอื่นๆได้นะครับ ดีว่ะ แยกได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวลองนะ มันแยกจิ้มได้ ทีนี้เรามาเลือกตัววิดีโอก่อน แล้วก็ไปที่แก้ไขวิดีโอตรงนี้นะครับ ข้างบนเห็นไหม กดเข้าไป อยู่นี่ครับ remove นะครับ remove กดปุ๊บ ดูที่มันประมวล เอ้ย นี่ไง ลบได้แล้วนะครับ ลบได้แล้ว ขยายเลย ขยายเลย เพย์สิ รอแป๊บหนึ่ง นี่เห็นไหม เอ้ย ได้อยู่ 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 เอ้ยนะ เจ๋ง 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 <laughs> ชอบ ชอบ โคตรชอบเลยอ่ะ ในกรณีนี้อ่ะผมลบไปก่อนนะ ผมลบทิ้งก่อน ผมเอาแค่ background แล้วกัน เอาแค่พื้น แค่พื้นนี้นะ แล้วทีนี้เราจะไปเลือกวิดีโอจากองค์ประกอบตรงนี้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็พิมพ์นะครับ ผมพิมพ์ว่าสาวสวย แล้วก็ไปที่วิดีโอนะครับ ให้เขาหาเฉพาะวิดีโอให้ เดี๋ยวลองอันที่แบบง่ายๆก่อนก็คือพื้นหลังแบบสีเดียวอย่างนี้ พื้นหลังสีเดียวแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัดพื้นหลังไปที่แก้ไขวิดีโอนะครับ ก็กด ส่วนการตัดต่อเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเลือกนะครับ บวกแล้วก็เล่นต่อได้เลย อย่างเงี้ย ลองเพย์ เอ้ย น่ารักว่ะ ดู นี่เห็นไหม เห็นไหม background ของเราด้วย เท่ว่ะ ทีนี้ผมบวกเพิ่ม อันนี้ผมเปลี่ยนสี เปลี่ยนสี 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 ทีนี้ก็ไปเลือกวิดีโอเหมือนกัน ทีนี้เอาที่มันยากหน่อยนะครับ ยากหน่อยก็คือพื้นหลังแบบ อันนี้ก่อน อันนี้ละกัน อันนี้ก็ยากเล็กน้อยเพราะว่าตรงเนี้ย มันจะตัดยากนิดนึงนะครับ มันจะเรียบก็ไม่เรียบเลย ผมลองกด แล้วก็ รีโมท เฮ้ย นี่ครับ ตัดเหลือ ตัดกระเป๋ามาด้วย <laughs> เดี๋ยวนะผมกดก็มันแก้ได้ไหมเนี่ย กดอีกหนึ่งครั้งก็จะเป็นการ cancel นะครับ แล้วมันสามารถปรับอะไรได้ไหม ไม่มีคำสั่ง ไม่เห็นนะครับ ไม่เห็นว่าแบบเข้าไปแก้อะไรเพิ่มเติมได้ไหม ลองเพย์ดู ปึ๊บ เพย์ดู เพย์ดู น่ารักอะคุณเนี่ย แต่ตะขอบนี้ก็ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะ ขาวๆ <laughs> น่ารัก น่ารักมาก น่ารัก น่ารักมากนะครับ นั่นนะ ต่อไป เดี๋ยวเอารูปที่ยากกว่านี้ รูปที่ยากกว่านี้ก็คือรูปที่แบบพื้นหลังแบบเยอะๆ เยอะๆเลย พื้นหลังเยอะๆเลย เดี๋ยวหาก่อน เอาแบบพื้นหลังที่ยากๆ ยากๆ ดูซิว่ามันจะตัด นี่ ชุดว่ายน้ำ นี่นะครับ ชุดว่ายน้ำ ดูซิมันจะตัดยังไง ดูโอ้โหว่าเราเพดู เพรอมัน เห็นไหมเห็นไหมขอบเห็นไหมครับขอบผมเนี่ย จะยากแล้วเห็นไหมครับ แต่ก็ดูรู้เรื่องอยู่ว่าเป็นตัดนะ ไอ้ตรงผมอาจจะขยุ้งขยุ้งหน่อยแต่ว่า ก็ดูรู้เรื่องนะ เห็นไหม แจ๋วนะครับ สวยงามสวยงามนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเน็ตด้วยนะเน็ตผมไม่ค่อย แรงเท่าไหร่ นะโอเคนะได้อยู่นะ ทีนี้ลอง เพลงแต่แรกดิ เนี่ยอันนี้คือเนียนกริบเลยพื้นหลังแบบสีเดียวนะครับ ค่อนข้างกริบ อันนี้ก็ตรงนี้จะยากหน่อยนะครับ มันก็เลยตัดไม่ค่อยดีแต่ว่าขอบข้างเนี่ยดี นะครับเป็นพื้นหลังสีเดียวแล้วก็อีกอันนึงก็คือข้างหลังเป็นแบบต้นไม้เลยก็ตัดยากเข้าไปอีกนะครับ เจ้คนนี้น่ารักจัง นะครับเนี่ยเห็นไหม ก็จะแบบ ความยากมันเยอะ <laughs> แล้วมันเดินตลอดเวลาด้วย นะครับก็จะยากหน่อย แต่ก็ ถือว่า เก่งมากนะครับ เก่งมากนะครับ ก็สามารถเอามาตัด ต่อเพิ่มได้นะเพื่อนๆนะแล้วแต่จินตนาการแล้วก็ผมว่าการตัดต่อผมไม่ค่อยถนัดถ้าตัดแบบเต็มรูปแบบของ CapCut ผมไม่ถนัดผมก็จะเอาพวกวิดีโอเนี่ยเอาไปซอย save แบบเนี้ย save เป็นช็อตๆแล้วก็เอาไปตัดใน CapCut ต่อผมว่าผมถนัด CapCut มากกว่านะครับเพื่อนๆกดแชร์ได้เลยนะครับเนี่ยแชร์ ได้เลยแล้วก็ดาวน์โหลดนะครับเป็นวิดีโอได้เลยนะครับประมาณนี้แล้วก็ไปลองทำกันดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะเพื่อนๆ JS14 Artworks ของเรานะครับใกล้จะแสนแล้วเหลืออีกไม่กี่พันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับแล้วก็ ผมฝากโฆษณานิดนึงล่าสุดลงนะครับ Samsung Galaxy S24 Ultra นะครับใครที่อยากซื้อมาดูก่อนนะครับว่าจะเอาโปรของร้านไหนดีนะครับร้านไหนแบบของแถมเยอะนะครับกดเข้าไปได้เลยนะครับนี่ผมทำคลิปไว้แล้วนะครับ แล้วก็ลิงก์นะครับสำหรับร้านที่ผมแปะไว้ให้นะครับก็จะมี Lazada Shopee Power Buy แล้วก็ Banana นะครับที่เขาให้ของแถมค่อนข้างเยอะนะครับ ลองกดเข้าไปดูนะครับว่าแถมอะไรบ้างเดี๋ยวผมกดให้ดูก็ได้อ่ะ อย่างนี้นะครับ เนี่ยอย่าง Lazada เนี่ยซัดไป 16 ต่อนะครับโคตรโหดนะครับแถมอะไรขนาดนั้นเพื่อนๆลองมาดูรายละเอียดแล้วกันเนาะอันนี้ของแถมครับ ลุ้นได้นะลุ้น Play 5 ได้นะครับแล้วก็ทีวีนะครับ สามารถนะครับกดลิงก์ได้แล้วก็อื่นๆก็จะมีอะไรบ้างมีการสมัครบัตรเครดิตออนไลน์นะครับเพื่อนๆสามารถกดเข้าไปสมัครได้เลยนะครับ ใครอยากผ่อนมือถือเนี่ยก็ต้องมีบัตรเครดิตนะครับถ้ายังไม่มีสมัครได้เลยนะครับก็วิธีสมัครก็ กดเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็กรอกข้อมูลนะครับ กรอกข้อมูลนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ส่งเรื่องไปเจ้าหน้าที่รับเรื่องนะครับ แล้วเขาก็จะติดต่อกลับมาหาเรานะครับเนี่ยเพื่อนๆอ่านรายละเอียดได้เลยนะครับ อันนี้ของบัตรกรุงศรีนะครับ แล้วก็นี่ตอนนี้แถมกระเป๋าอยู่นะครับ กรอกข้อมูลนะครับที่เป็นความจริงแล้วก็ส่งเรื่องไปนะครับ กดสมัครนะครับ แล้วก็ข้อมูลจะถูกเด้งไปหาเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ก็ติดต่อกลับ แล้วก็คุยกันว่าต้องทำยังไงต้องส่งหลักฐานยังไง เรามีคำถามอะไรถามเขาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเขาดูแลให้เราเต็มที่นะครับอันอื่นมีอะไรอีก นอกจากบัตรเครดิตก็จะมีสินเชื่อบ้านนะครับ อสังหานะครับ ขอสินเชื่อบ้าน รีไฟแนนซ์บ้านนะครับ มี CIBM นะครับ UOB เกียรตินาคินนะครับ แล้วก็ประกันรถยนต์ครับ ใครหาสินเชื่อรถยนต์หรือว่าอยากจะซื้อประกันรถยนต์มีนะครับ แล้วก็อุปกรณ์กีฬานะครับ ซื้อได้ช้อปปิ้งออนไลน์ คอมพิวเตอร์มือถือมีเหมือนกันนะครับ ซื้อหนังสือออนไลน์นะครับเซเว่นมีแมคโครมีนะครับ ห้างออนไลน์เนี่ยมีเยอะเลยนะครับ ลองเข้ามาดูเก็บคูปองส่งฟรี Shopee Lazada มาเหมือนกันนะครับ มีเยอะนะครับ ถ้าผ่านลิงก์ผมก็ได้ค่าน้ำค่าไฟด้วยนะครับ ก็เป็นการ support ช่องของผมนะครับ โอเค จบ สวัสดีครับ